สวัสดียินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องบ่าวเจมส์ Channel เนาะทุกคน แล้ววันนี้บ่าวเจมส์ก็สิมาเฮ็ดคลิปรีวิวสว่านเนาะกับหินเจียร์เนาะบ่าวเจมส์สั่งมาจากเพจเพจหนึ่งว่าซั่นซะเนาะ ว่าแต่ของมาครบบ่หรือว่าแนวใดเนาะเราก็มาเบิ่งกันเลยเนาะ ว่าบ่าวเจมส์สั่งมา แล้วก็สิมีหยังแน่เนาะ มีหยังแน่เนาะโอ้เปิดมากกันเนาะของแถมก็มีหลายอย่างอยู่เนาะทุกคน นี่ก็สิมีสว่านแล้วก็หินเจียร์เนาะ สว่านก็สิออกมาเบิ่งเนาะ เอาสว่านออกมาก่อนเนาะเอาหินเจียร์ออกมาก่อนทุกคน แล้วก็บ่าวเจมส์ก็สิมาเฮ็ดคลิปรีวิวให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะเอามามาถ่ายเบิ่งเนาะ หินเจียร์นี่ก็เนาะแล้วก็มาลองเปิดเบิ่งเลยเนาะ เพราะว่ามันก็สิมีแบบปรับระดับเนาะนี่ก็ได้ ก็คือว่า โอเคเนาะทุกคนก็คือแบบว่าใส่ได้อยู่เนาะ หินเจียร์นี่ก็ได้ อย่างนี้ก็เนาะ มาลองเบิ่งสว่านบัดนี้เนาะ ลองสว่านว่าสิใช้ได้อยู่บ่เนาะ มันก็มีซอกปรับเนาะ โอเคเนาะทุกคน คือว่าได้เนาะ แล้วก็สิมีของแถมมาหลายอย่างอยู่เนาะ สิมีใบ ใบเกียร์นี่ก็สองใบแล้วก็ใบตัดเนี่ยเนาะ มีด้ามจับ แล้วก็มีดอกสว่านก็หลายดอกติดแถมมานำเนาะทุกคน และนี่ก็ยังบ่เบิดเนาะยังมีของแถมอยู่เนาะทุกคน แล้วก็มีเป็นสายไฟเนาะสายไฟนี่ก็ สิบเมตรเนาะสายไฟนี่ก็เนาะที่ว่าแถมมานำสว่านเนาะสายไฟสิบเมตร แล้วก็มีไฟสายขาดหัวมานำอีกเนาะไฟสาย สายขาดหัวมาแบบแถมมานำสว่านเนาะอันนี้เนาะ แล้วก็ไฟสายนี่ก็สิแบบสิมีสอง สองกับเนาะทุกคน ก็สิมีกับแรกจึ๊บ กับที่สองกันเนาะ เพราะว่าสว่านนี่ก็จักมันยี่ห้อหยังบ่เจมก็อ่านบ่ออกเนาะมันเป็นภาษาอังกฤษเนาะสว่านนี่เนาะ แล้วก็หินเจียนี่คือกันเนาะหินเจียนี่ก็เป็นก็เป็นภาษาอังกฤษคือกันเนาะ จักแม่มันอ่านว่าแนวใดบ่เจมก็อ่านบ่เป็นเนาะ โอเคเนาะ คน และ รวมถึงสว่านถึงหินเจียของบ่าวเจมส์นี่บ่าวเจมส์ก็ซื้อมาในราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเนาะ ในราคานี้ก็มีของแถมอยู่ สามอย่างสี่อย่างเนาะของแถมมากับสว่านนี้เนาะ ในราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนี่ก็คือว่าคุ้มเนาะสำหรับบ่าวเจมส์เนาะมันก็แบบมีของแถมมาหลายอย่างอยู่เนาะ และในคลิปนี้บ่าวเจมส์ก็มาเฮ็ดคลิปแบบรีวิวแบบคร่าวๆเนาะแล้วบ่าวเจมส์สิเฮ็ดแบบ เว้าผิดผิดพลาดประการใดหรือว่าบ่าวเจมส์สิใช้คำเว้าบ่สุภาพหรือว่า บ่าวเจมส์สิรีวิวผิดพลาดไปบ่ใดบ่าวเจมส์ก็ต้อง กราบขอโทษขออภัยท่านผู้ชมมาอย่างที่นี่นะเนาะ เพราะว่าบ่าวเจมส์ก็แบบเฮ็ดคลิปรีวิวแบบคร่าวๆเนาะในคลิปนี้กันเนาะ และทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ก็ถ้ามักก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเนาะ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้บ่าวเจมส์นำเนาะเพื่อว่าสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ แต่บ่าวเจมส์ก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะทุกคน เนาะ สบายดีเนาะ